เอายังคะ ไปค่ะ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเปิดกองไปสามคิวแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่า โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดเลยเรื่อง
โอ้เลยเหรอ
หน่วง หนักหน่วงโดยการที่เพราะว่ามันต้องแบบพอพื้นที่มัน fix ส่วนใหญ่จะอยู่ในเป็นครัวครับ
ปีกเป็นครัวเป็นอะไรเงี้ยครับ
ก็จะยืน stand ครับเชฟโอบปาวานเชฟโอบปาวานเชฟโอบปาวานข้างๆ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับเหมือนคอนเสิร์ตในทุกๆวัน
ครับผม
เรียกได้ว่าอิ่มทุกคิวหรือเปล่า
แต่ก็ โอ้แทบจะอิ่มทุกคิวเลยครับ
อิ่มบท
อิ่มบท อิ่มใจ
อิ่มใจ
อิ่มกะเพรา <laughs> เพราะในฉากก็จะมีกะเพราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ่า
ใช่
จากจากที่ถ่ายไปสามคิวนี้เราผัดไปกี่รอบแล้ว
ผัดไปกี่รอบแล้วเชฟโอบ
อืม ผัดเหรอในซีนอันนั้นยังยังยังไม่ได้ลงมือ
อย่างอ๋อ ใช่ยังไม่ได้ลงครับ
เพราะว่าเก็บข้างนอกก่อนเพราะว่าอันนั้นคือซีนในครัวด้วยความที่ครัวมันเล็กเราจะอาจจะต้องใช้
ใช่ครับ อีก
หลายขั้นตอนในการถ่ายเลยครับก็ก็เดี๋ยวไว้เป็นน่าจะเป็นคิวแยกที่ที่เก็บตรงนั้น
ใช่ครับส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ในครัวบ้างข้างนอกบ้างแล้วก็ในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยรวม
อ่าแล้วซีนหวานหวานมาหรือยัง
มีไอ้ไปแค่นิดเดียวละ
ว้าย
นิดเดียวนิดเดียวยัง
ซีนเดียวซีนเดียวที่ถ่ายไปยังแค่ซีนเดียวครับนี่ spoil ได้เลยซีนเดียว
อ๋อ
ซีนสองซีน
อยู่
เฮ้ยซีนเดียวเหรอ
spoil เลย
spoil เลย
spoil เลย
ซีนไหน
ฮะ
ซีนไหน
<laughs> ไม่บอกไม่บอกด้วย
ไม่บอก
ก็เมื่อกี้บอก spoil
เออไม่บอก แต่ซีนแบบมองตาแบบไอ้นี่เลยหวานๆฉ่ำ
อ๋อ
เออ แล้วคู่นี้ล่ะคะ
คู่นี้เหรอผมมาได้ออกออกออกกองเรียบร้อยแล้ว
ๆโอ้โหกี่ซีนนะได้ข่าวว่าหนักมาก
อุ้ย สามนะมีมีเลขสามอ่ะ
สะ สามซีน
สามสิบซีนเหรอ
สามวิมั้ง <laughs> สามซีนสามซีนช่วงนั้นก็ ก็เป็นการทำงานที่ โหหนักนะกองเนี้ยถือว่าถือว่าหนักแล้วก็เพื่อนๆกับ รวมถึงทีมงานอย่างเงี้ยตั้งใจกันทุกคนแล้วก็เอาจริงมีความสุขนะเวลาไปกองเนี้ยรู้สึกว่า เราได้กลิ่นอาหารตลอดเวลาเออ
อ่าจริงครับ
อย่างมีคิวหนึ่งที่มีซีนลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอุ้ยมันดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะเออมันดูน่ากินไปหมดเลยเออก็ก็มีความสุขที่ที่ได้ไปกองทุกๆครั้งอ่ะ
เออ
อ่าแล้วคุณหมอล่ะคุณหมอเตรียมตัวไปถึงไหนละ
หมอตอนนี้คลินิกยังปิดอยู่ฮะเออก็ก็ยังไม่ถึงคิวเราแต่
<laughs> เตรียมตัวอยู่ <laughs> ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละ
แต่เราแต่ก็เป็นข้อดีเราได้แบบเตรียมตัวเพื่อจะไปแบบเตรียมอ่าแสดงทีเดียวเลยอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
รู้สึกตื่นเต้นอยากทำงานแล้วอยากให้มันแบบเริ่มไวๆนะครับ
แต่คุณรู้หรือเปล่า ว่าใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้ที่จะเปิดกล้องผมแล้ว
ใกล้ละ ใกล้ละ แน่นอนผมยืนยันเลย
เอาเหรอ
จริงผมแอบได้ยินมาละ
ผม
เอา
แอบได้ยินมาว่าอะไรผลต้อง
พร้อมครับ
spoil พวกพี่แล้ว
โอมาแล้วอย่างเงี้ยครับหลังจากที่ปาวาน
เชฟผม
เชฟโอประมาณเชฟโอ
เชฟโอบ ใช่ไหมก็จะเป็นเอ่อเมทัศเจเจเมทัศเจเจเมทัศเจเจแล้วเหมือนกัน
เอา
ไม่คือคือก่อนหน้านี้คือเขาขู่ผมมาตลอดเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยว
เจอแน่
เจอแน่เดี๋ยวรอเลยคุณนั่นแหละตาเอ่อ
เจอแน่
turn ต่อไปเนี่ยตาคุณแล้ว
อ่า
เออ
คุณเจอแบบผมแน่ก็คือขู่ไว้เลยว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันยังไงมันจะ
เออ
เออมันจะแค่
ขนาดนั้นเลยไหม
มันจะยังไง
ไหน
เออ
เออ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องเนี่ยรู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่อง
แต่ว่าเราอาจจะแอบดีกว่าเขาว่าเราเย็นของเขาต้องเข้าครัวร้อนๆนะ
อ้าวแน่นอนครับ
เราอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใน
ผมมันคลินิก
ครัวผมก็มีแอร์
ออฟฟิศ
<laughs> แต่แต่ร้อนเพราะอะไร
มาเดี๋ยว
เออ
แล้ว
เสียงแอร์มันดัง
อ๋อ
ต้องปิด
อ๋อ
ไม่แน่ใจเหรอว่าเย็น อาจจะร้อนมานวดกันจนแบบกายภาพจน
เออ
อ๋อ
เลือดลมมันเดิน
อ๋อ
อันนั้นต้องรอติดตาม
เราไปรู้อะไรมาหรือเปล่าผล
ผมว่าผมรู้เยอะจริงๆผมกลุ่ม
เรา เราเราแอบไปดูตอนเวิร์กช็อปปะเนี่ย
เรียกว่าคุณรู้เยอะ
อ่ารู้เยอะกว่าผมอีก
เออ
ผมรู้เยอะแน่นอนว่าคู่นี้ไม่ธรรมดา
อ่าถ้า ถ้ารู้เยอะแต่อยากรู้เรื่องคู่คุณมากดีกว่ายังไงเราแบบมันจะใกล้ถึงคิวที่ยากที่สุดหรือยัง
อ่า
อืม
ยัง
มันเลยไปแล้วเหรอ
ยัง หรือฮะ
ยัง
เลยไปแล้ว
ยากทุกคิวตอนนี้
ยากทุกคิวตอนเนี้ยยากทุกคิว
ยากคิวยากทุกคิว
ก็ก็น่าจะเป็น น่าช่วงนี้น่าจะเก็บซีนที่มันมีรายละเอียดเยอะ ไปก่อนครับอืม
stock shot stock shot
ใช่สองช็อต
ใช่ใช่
เรียกได้ว่าคิวยากๆเราจะถ่ายก่อนคิวง่ายๆเราถ่ายทีหลังหรือเปล่าพี่ป่า
ใช่อันนั้นมันเรื่องชิวๆอะเนอะ
ใช่ ใช่ฮะ
เรื่องชิวๆเหรอเฮ้ย
ฮะง่าย
รู้เรื่องอยู่แล้ว
อ่ะถามกันนะอันนี้เขาผ่านประสบการณ์มาแล้วคุณคิดว่ารอบนี้มันจะแบบโรยกว่าเดิมไหม
ๆก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง
โอ้ ผมว่าอีกรสชาติหนึ่ง
อ่า
ด้วยตัวเรื่องที่แล้วจะแบบมันจะแบบ
เรื่องนี้เขาก็ ไม่รู้ว่าเป็นน้องเบฟหรือเป็นพี่เบฟก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อน
อ๋อ ขิงไว้ก่อน
พี่เบฟเลย
อ่ะ
กำลังจะขิง
แต่ว่าในแบบว่า pilot ที่ปล่อยออกมามันก็แซบอยู่นะ
ครับ ก็ได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม เขาเรียกว่า
มันได้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
เออเหมือนเป็นรสชาติอาหารครับที่อย่างเงี้ยมันมีลูกโดด
อืม
ผีลูกโดด
อ่
ลูกโดด
เออขึ้น
า
เป็นลูกโดด
มา
มัน
ด้วย
ลูกโดด
ก็มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยมีอะไรอย่างงี้บ้าง
เออแต่นอกจากความเผ็ดแล้วผมว่ามันมีความกลมกล่อมของความมี
อืม
comedy น่ารัก
ใช่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับ
เออครับ เหมือนกันครับ
เรียกได้ว่าคราวนี้เราก็คือลื่นไหลที่สุดไม่มีสะดุดแน่นอน
สะดุดไหมล่ะครับ
ก็ที่ผ่านไปก็ไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่นะ
อืม
หรือว่าเราจะสะดุดอย่างเดียวคือสะดุดรัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ชมอย่างนี้
มีนอนก็มีการนะ
เดี๋ยวก็ชงเข้มเออ
เก็บก่อน
เลยยัง ยังไงน้องพลตอบสีล่าสุดก็ไปเต้นใส่หน้าเขามาแล้ว
เอาจริงๆนะเขาบี้เหมือนกันนะ
อ่ะ บี้คนเนี้ย
บี้นะเอาแบบ
ทำไง
บี้มาก
เต้นเต้นใส่หน้าเขา
เต้นกับเพื่อนเต้นกับเต้นกับพี่มันต่างกันยังไง
อ่า
หมายถึงในตอนไปไอเนี่ย
เออคอนเทนต์ล่าสุดที่คุณปล่อย
อ๋
นี่ไงที่มันเต้น
มา
อ
ไงที่เต้นไง
เต้นกับเพื่อนกับเต้นกับพี่มันต่างกันยังไง
อ๋อ ก็เป็นคนละ feel ครับคนละ feel เลยว่าแบบตอนเต้นกับเพื่อนก็แบบอีกแบบนึง
อ่า
อืม
เออแต่เต้นกับพี่คนนี้ก็อีกแบบนึงพอเขาไม่เต้นนะเขา
อ้าวยืนยืนเฉยเน้นยืนเฉย
ยืน ยืนเฉยๆยืนเฉย
อ่า
แล้วคุณคุณชอบแบบไหน
ๆอะไรนะครับ
ระหว่างเต้นกับเพื่อนกับเต้นกับพี่คุณชอบแบบไหน
เลือกยาก
เออเลือกยากนะครับแต่ว่าถ้าให้เลือกจริง
เลือกยาก ชอบเต้นครับ <laughs> ชอบเต้นครับก็เลย
โอเคครับ
เราเพื่อนเราไปโดนเขาหลอกอีท่าไหนถึงมาเต้นกับเขาได้
ไม่ได้โดนหลอกครับผมอะเป็นคนไปชวนเขาไปชวนเขามา
ๆเป็นเขาว่าหลอกเขาผม เขาหลอกผมมาจริง
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเหมือนคุณเมทัศน์เขาเขาไม่ถนัด
อ่า เอาไม่ถนัดครับ
เออเขาไม่ถนัดเต้น
ผมไม่ได้ main dance ไง
เออ
คุณรู้ได้ไงว่าเพื่อนคุณไม่ใช่เขาอาจจะแค่แบบนี่หรือเปล่า
สักท่าสักท่า
เออระหว่างเพื่อนกับเพื่อนอยากเต้นกับใครมากกว่า
ๆเอาเพื่อนอยู่แล้วดูทรงละเพื่อนเพื่อน
เพื่อนครับ
เพื่อน
เพื่อนเขาว่าเพื่อนก็คือแค่เพื่อนแต่เพื่อนนี่มันพัฒนาอย่างอื่นต่อได้อะ
อ่า
อ่ะแล้วระหว่างเพื่อนกับ
อ่า
อ๋อ
พี่ล่ะ
เข้าตัวเข้าตัว เข้าตัว
คำถามต่อไปเจอเลยครับ
เออ ยังไงเอาเป็นยังไงทำไมเราถึงแบบมาทำคอนเทนต์นี้
ไม่ก็ด้วยความที่อ่าในเรื่องเราเป็นเพื่อนกันอ่าแล้วแบบว่าในชีวิตจริงเราก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันในเรื่องก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยครับเราก็เออพี่พลเขาเป็นคนเต้นเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เอออยากอยากลอกท่าเขาแหละเอาจริงๆนะคือแบบ
อยู่แล้ว อ๋อที่อ๋อชวนไปเต้นคือจะก๊อปท่า
พี่พลเต้นเออเขาเต้นเก่งไงแต่เราอ่ะเต้นพอได้เราก็เวลาเต้นเราจะแบบ
เฮ้ยเขาก็เก่งเขาก็เก่ง
แต่ก็เป็นการแบบสร้าง moment กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ้าว อันนี้เขามี moment เพื่อนพี่แล้วเราคุณจะมีเพื่อนแล้วต้องมี moment กับเพื่อนด้วยหรือเปล่า
อ๋อเอ่อเต็มโทรศัพท์แล้วครับ moment
เอ้ยรอปล่อยเหรอ
ตอนที่ไปเอ่อนะนะ
เดี๋ยวบอกไว้ เออ
ยังไงเบน
ครับ
คุณจะยังไง
กลับเอาอะไรคือยังไง
คือแบบเขาอยากเต้นกับเราไม่มีสักนิดนึงเลยเหรอ
เอาอะไร
ถ้าเต้นเหรอเอาจริงเราก็เต้นกันเยอะแต่ว่าเต้นกับเพื่อนเขาไม่ค่อยได้เต้นนะครับเราก็ให้เขาไปเต้นกับเพื่อนได้
แต่คุณไม่ได้เต้นให้คนอื่นเห็นเขาก็อยากเห็นบ้าง
หรอเออรอปล่อยดิรอปล่อย
เราปล่อย
รอปล่อยรอปล่อย
จริงๆเบนเขาเต้นเก่งนะกาฟิล
มี เฮ้ยรู้เขารู้ได้ไง
ใช่เขาเต้นเก่ง
เคยเห็น
step ได้เหรอโอเค
ไม่คือเขาอะคนละสายกับพี่พลไง
อ่า
พี่พลเขาจะเป็นแบบ main dance แบบเกาหลีแต่ของ
อ่
ผมผม
เบนนี้จะเป็นอ่าลูกทุ่ง
า
เฮ้ย
ไทยบ้าน ที่เขาถนัด
เป็นสาย dance
ไม่เชื่อ
เขาถนัดเป็นสาย dance เป็นโจโจหน่อยอ่าเนี่ยเขาถนัดเขาถนัด
โจ๊ะโจ๊ะหน่อย อ่าเป็นโจ๊ะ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 
แล้วก็จะมี content แบบนั้น
อืม
เดี๋ยวเราจะได้เห็นคอนเทนต์บ้างไหม
โหแน่นอนได้เห็นแน่นอนครับ
ได้เห็นแน่เดี๋ยวได้เห็นแน่ได้
แล้วเราจะสู้เขาไหม
อะไรนะครับ
เราจะสู้ไหมถ้าเขาปล่อยคอนเทนต์มา
เราจะสู้ไหม
บางทีอะเราไม่ต้องสู้ทุกเรื่อง
อ๋อ
เออ
มันสักหน่อยพี่
เราก็สู้ทางอื่น
อ๋อ
สา
เขายังทำอยู่นะครับเขาทำอยู่ในทุกทริปที่ไปอย่างเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ย
เออ
create content
เราก็ไปอีกทางหนึ่งของเราที่เราเออ
เอ อ
เราจะเวไหนขายตลกเหรอพี่สา
เราก็ แล้วแต่ feel
เออมาได้เรื่อยๆมี
ตลกบ้าง
กลมกล่อมครับ
ก็เหมือนซีรีส์ไงครบรถ
ก็เหมือนเออครบรสเหมือนซีรีส์
เออ
พวกเราสี่คนก็เหมือนแบบโอ้ได้หมดอะโอ
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ได้หมดโอ้
อ
อ่างั้นถามเลยแล้วช่วงนี้ feel ไหน in love หรือเปล่า
feel feel นี้ก่อนแล้วกัน
feel ไหนอ่ะเดี๋ยว feel ไหนเขาถาม
อะไรนะ
feel อะ feel ไหน
feel นี้ก่อน
feel ฮะ
ช่วงนี้ feel ไหน
feel ไหนช่วงนี้
ช่วงนี้ feel ไหน ก็ ค่อนข้างอ่ายังไงอะ ของแบบนี้มันต้องตอบพร้อมกัน
เอ้าเฮ้ยเขาเปิดไฟกับพี่บอก
อุ้ย มันก็คือของแรง
เฮ้ยทุกคนครับชวน
เฮ้ย
มาก
เต้นเขาให้เต้นแล้ว
มาเลย
มาเพลง
เนี่ย
ไม่ได้
มาเพลงมา
feel นี้ไง
ว่าไป
ว่าไปเอ้า
ของมันแรง
อ่ะไฟดับใส่หนึ่ง
เป็นไงร้อนแรงวะ
เออเชื่อละ
ร้อนแรงก็ช่วงนี้ก็
ร้อนแรง feel good
feel good นะครับ feel แบบอยากทำงานพร้อมทำงานแบบทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อีเวนต์
อีเวนต์ต่าง
อ่า
อ๋อ
กาฟิ
ไฟ
ๆเอ
เริ่ม
กระพริบ
ลอยากเล่น
ะ
กระพริบ
เริ่มเริ่มละเริ่มแปลกๆละ
อ่าอ่า
ขอโทษแล้วกันนะเอาไปคนต่อไปเลยเผื่อจะดีขึ้น
เหมือนเดิม
อ่างั้นสุดท้ายแล้วเอามา
เออ
ขิงสักคนละโห
โอ้โห
ไม่หยุดเลย
โอเคครับ
ขอสักคนละหนึ่งประโยคแต่ว่าไม่เอาจากคนละเอาจากพี่สายดีกว่า
สาย
อ๋อ
ว่าแบบ คู่เราอ่ะมันดีมันเด็ดยังไงมันเผ็ดมันแซ่บมันร้อนแค่ไหน
มันร้อนมันร้อนเนี่ยมันร้อนมันร้อน
อันนี้นี่คืออะไรครับถอดเสื้อ
ใจเรามันเด็ดมันต้องถอดเลย
ไม่ร้อนจริง
ฮะ อะไรนะ
ใช่แบบ
จ๋าเชิญจ้ะ
เออ
ประโยคเหรอ
รีบ
ใช่
เปียกหมดแล้วตอนนี้
ร้อนจริง
ขายหน่อยซีกะเพราเรามันเป็นกะเพราอะไร
กะเพราของเราก็เป็นกะเพรา
ไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อ๋อ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
ก็กะเพรา กะเพราของเชฟโอบก็เป็นกะเพราปลาวาฬครับ
เอ้า
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เอ้ยเงียบเลย
เฮ้ยเงียบอ่ะ
ไม่
เอาเลย
เราเล่นกันบ่อยกันไปมันช้ำอ่ะ
อ๋อ มันหลายคนเขาไม่ได้ดูบ่อยเขาดูวันนี้ไงเขาเรียกว่าแบบขึ้นฟีด
อ่ะอ่ะ อ่ะ
โอเค
ข้ามมาคู่นี้บ้างเอายังไง
เอาคุณเบนซ์ยังไงครับตอบดิ
<laughs> โยนเหรอ คู่เราเหรอเอาเป็นอย่างนี้พ่อแง่แม่งอนแล้วกัน
พ่อแง่แม่งอน
เออ
อืม
แล้วใครจะพ่อใครจะแม่
ก็เดี๋ยวรอดูเลย
เออรอดูเลย
นะครับผมว่าเราทั้งสองคนมีการแบบเขาเรียกว่าตีกันบ่อยในซีน
อ่า
อ่ามีการตีกันบ่อยไม่ชอบขี้หน้ากันเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะรักกันได้ยังไง
แน่นอน อ่ามันพีคตรงนี้แหละ
มันพีคตรงนี้แหละนะครับ
อ่ะค่ะสุดท้ายฝากซีรีส์ค่ะวันที่ห้านี้แล้วหลังจากนี้เราต้องถ่ายทำอย่างหนักเลย
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนนะครับรวมถึงทีมงานนะครับเพราะตอนนี้ก็เขาเรียกว่าถ่ายซีรีส์กันแบบค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรครับแต่ว่าพวกเราทั้งหมดก็เต็มที่ครับเพื่อสร้างผลงานดีๆครับอย่าง
ครับ
ครับ
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ
ค่ะเชฟโอบหน่อยค่ะเร็ว
ปักบักเขาแฮะ
ครับผมก็ฝากครับผมซีรีส์ถั่วฝักยาวอ่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับผมก็ ก็ตั้งใจกันทุกคนแล้วก็เอ่อพยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็ฝากด้วยครับ
อ่า ครับ <laughs> ห้า
ครับผม
เก็บไว้
กรกฎาคมนี้ครับทุกวันศุกร์นะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ดูเวอร์ชัน
นี่อุตส่าห์
uncut ได้ที่
ไอฉีอี้ครับผม
ไอ ซีอีนะครับโหเหมือนเดิมเลยนะครับจุกๆแน่นอนนะครับรับรองว่าพวกเราทั้งสี่คนรวมถึงทีมงานรวมถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับจะตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้กับทุกคนได้ดูกันอย่าง อร่อยอร่อยไปด้วยกัน
ครบรถครบรถ
อืม
นะครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมกล้องไหนครับ ได้จ้า วิดีโอ
วิดีโอก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ากล้องนี้ก่อนเลยแล้วกันครับโอเคครับ
เอาตรงกลางตรงกลางกลาง
เฮ้ยเฮ้ยมันถอดไม่ได้อ่ะ
โอเค
ต้องรอติดตามรอติดตาม
ก็จะมีอีเวนต์เผื่อมีอีเวนต์อะไรก็สามารถติดต่อสายลับพลแล้วก็เบนซ์กาฟิลได้นะครับ
เป็นกาแฟนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปผัดกิน
แล้วก็นักแสดงซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับสามารถติดต่อได้
ครับนี่ทางนู้นเลยนะครับติดต่อเลยนะครับ
พร้อมรับงานครับ
เอาภาพนิ่งภาพนิ่งไม่จบภาพนิ่ง กากล้องเลย